สวัสดีค่ะเมนูเขาข้าวเส h e a d ด n g พทยค่ะพี่น้องค่ะเขาได้เตรียมไว้ค่ะเ้นก๋วยเตี๋ยวเขากับแซน้์สามชั่วโมงค่ะอันนี้นิ่มแล้วค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหอมหอมแดงกับกระเทียมค่ะซับซับซอยๆน็อตะเขาสิผัดร่วมกันค่ะเหนือกายเขาเตรียมไว้หนึ่งจานค่ะซอยเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่เป็นน้ำปลาคามใส่แค่อด ใส่ใบหอมไข่นี่ตอกไว้แล้วสามลูกค่ะเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาซอสซอสผัดไทยแล้วก็น้นำตาลน้ำใบเติมแล้วก็น้ำมันเนาะคเนาะนี่ละค่ะเครื่องปรุงเฮามื่อนี่ค่ะค่ะเฮากะเอาน้ำมันใส่กระทะเนาะคเนาะตั้งขึ้นนี่ก็ใกส่พอสมควรค่ะใส่แล้วเอาก็น,นี้ใส่เลยค่ะใส่กระเ,เ,เทียมกระพรอนกระเทอ่า ผัดไชเฮามีความอหอมกรอบค่ะพี่น้องถ้าไหนมีความหอมก็ใค่ช้างใส่เนื้อลงไปค่ะ พี่น้องมีนเฮนาเป็นคัดแบบสไตล์นี่เขาบส่ไส่เต้าหู้ตรงนี้ช่วงงอกเราใส่ว่านทอมมี่นะคะเนาะปกติปกติใส่ช่วงงอกใส่ใบขึ้นใส้ใบกุยไส้สน,สนะคะเนาะ ในตัวนี <discord> 惦惦้เตี้ยนสีกอนส่หักก็ใส่ไข่ลงไปค่ะใอ่ก็มีก็ใส่ไข่จากน้อง Through the country, into the iceberg. So, in the heat, you suddenly choked up in แล้วตัวนี้กับปรุงค่ะพี่นออ้องปลาตัวกับไทยน้ำตาล ้มาถามค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าพักเราใส่ที่หลังค่ะพี่น้องลัดไห้เขาซุกกระเขากันค่ะซิมเราสรากค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็นิ่มแล้วค่ะพี่น้องใสผักลงไปค่ะซิ้นอราจาัดนะงมาเข้มมากจืดปรุงตามใจเลยค่ะกระไทยของเรากรไทยไก่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะสูตรนี้ไม่ได้ใส่ถั่วงอกไม่เป็นไรนะคะไม่มี เ้าหูก็ไม่เป็นไรทัน,นี้ก็แซบแล้วค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะผัดไทยไก่ค่ะสวัสดีค่ะพบก,กันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย